โป๊บธนวรรธน์ถูกจับตาไปส่งนางเอกสาวปฏิบัติธรรม เรียกได้ว่าเป็นคู่พระนางที่เล่นละครด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วสำหรับเบลล่ารานีและโป๊บธนวรรธน์ โดยเฉพาะละครเรื่องพรหมลิขิตที่กำลังออกอากาศเรตติ้งปังสุดๆทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับต่างพายเรือเชียร์ให้สานสัมพันธ์รักนอกจอ เพราะเคมีดูเข้ากันสุดๆอีกทั้งเบลล่ารานีและโป๊บธนวรรธน์ต่างก็หัวใจโสดกันทั้งคู่อีกด้วย ล่าสุดเรือจิ้นโป๊บธนวรรธน์เบลล่ารานีกลับแล่นฉิวอีกครั้งเมื่อจู่ๆ ก็มีชาวเน็ตออกมาแชร์ภาพของโป๊บและเบลล่า ที่ดูเหมือนว่าฝ่ายชายนั้นได้ขับรถไปส่งฝ่ายหญิงไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเมตตาคีรีที่จังหวัดชัยภูมิ ด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาสอบถามมากมาย อาทิ เอฟ บี ครูพลอยจ้าคือใครหรอคะ ถึงเห็นก็ไม่มีครบกล้าถ่ายหรอก ห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องส่วนตัวขนาดเราเจอหมากคิมตอนไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณ เราเจอเขาตอนเดินลงจากน้ำตกไม่กล้าถ่ายรูปหรอกเหมือนเป็นเวลาส่วนตัว เขาก็มาแบบส่วนตัวกับคิมและก็เพื่อนอีกคนเอง ไม่มีใครรู้ถ้าไม่สังเกตจริงๆ อีกทั้งทางเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคอมเมนต์ของชาวเน็ต โดยมีข้อความว่าเชียร์พี่โป๊บหนาอเจ้า น่าจะสมหวังอยู่นะอเจ้าเพราะพี่โป๊บเพิ่งไปส่งน้องเบลปฏิบัติธรรมที่จอชอ ชัยภูมิวัดป่าเมตตาคีรี จริงแท้แน่นอนค่ะ มีคนเห็นคนที่เขาไปปฏิบัติธรรมค่ะ ซึ่งเจ๊มอย ก็ได้ระบุแคปชั่นว่า พี่น้องกัลยาณมิตรขับรถส่งกันไปปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือไงเฮา งานนี้แฟนคลับคงต้องรอต้องติดตามกันต่อไป